สวัสดีครับ อุปคึดชาแนล มื้อนี้เฮ็ดหยังนี่ พากันเฮ็ดหยังเด็กน้อยมื้อนี้
กินบักเหม่าครับ
นี่นะ เอาหนูกินให้เอฟซีเบิ่งกันนะ กินให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะ ป๊าด ได้มาแต่ไสบักเหม่า
เฮือนพ่อกุ้งครับ
โอ้ เฮือนพ่อกุ้ง ปั่นจักรยานน่ะไปเอา
ขี่มอไซค์
โอ้ ใส่มันกันนะ อีคิวกิน ใส่ อือหือ โอ้ย เอา ได้น้องเพิง เอา โอ้ แซ่บบ่
แซ่บ
ป๊าด กินเบิดบ่นี่
เบิด
นี่นะ
แม่นครับ
แท้บ่นี่
แท้ครับ
เอาครับ เบิ่งพี่น้อง ความสุขของเด็กน้อยครับ เอาอีคิว หาสมัครแล้วบาดนี้ เอา ดึง อือหือ มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง กินบักเหม่าครับ บรรยากาศกินบักเหม่าครับ ยามเที่ยง หลังจากเฮ็ดการบ้านแล้วเด้อครับนี่ พุ้นน่ะ ยุ่มยำยุ่มยำอยู่ เอาใส่ ใส่อีคิว ใส่กินคำส่ำใดอิน
พี่ครับ พี่ครับ
จักอีหยังเนาะ
อือหือ กินคักกินเนี่ย เอาดึง
ใส่มันใส่
ใส่โน่กินคำกัน อื้อหือ ป๊าด หนูกินไหม ป๊าด บักเหม่านี่นะแก้ว
แม่นครับ เอาเบิ่งเจ้าของช่องครับ
เอาครับ เบิ่งครับพุ่น
นี่ครับ
ไม่ได้ ยืมซ่อน
อือหือ ป๊าด ก็เบิ่งน้องเพิงอะ ไอ้คำใหญ่ส่ำใดอยู่นี่ อือหือ ป๊าด บักเหม่าครับ กินบักเหม่า กินบักเหม่า ของอุปคึดชาแนลครับ พุ่นครับ กินเบิดจานอยู่บ่หนู
เบิด
ปัดโธ่ เอา บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ดึง ครับ โอ้ย เอา อื้อ หมอนั่นไหม ป๊าด น้ำลายแตกครับ สะยันพาน เอาพี่ เอาใส่อีก เอา กิน เฮ็ดการบ้านแล้วไปเนาะ
เหลืออยู่หน่อยๆ
เหลืออยู่หน่อยๆ แสดงว่าบ่ทันแล้ว คันเหลืออยู่หน่อยๆ ป๊าด อีคิวไหม อือหือ อีคิวแล้วเบิดไปการบ้าน
เหลือภาษาไทยครูส่งมา
เอาได้บอกว่าแล้วล่ะ
ครูส่งมาอ่านมึงยาน
บ่
คือ
พุ่นครับบรรยากาศ ควายนอนน้ำก็มี เด็กๆกินบักเหม่าบรรยากาศดีครับอยู่ทงอยู่ทาที่ทำการอุปคึดครับ ที่ทำการอุปคึดชาแนลครับ เที่ยงๆกินบักเหม่าครับ ใส่เขียวดึงให้พี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆกัน เบิ่งครับเบิ่งเพิ่นสิกินคำใหญ่ๆครับเบิ่ง ป๊อดพุ่นน่ะ ครับพี่น้องน้ำลายแตกน้ำลายแตนล่ะ มือกล้องก็เลยอื้อปะโถ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นลุยพุ่นครับเอ้า อื้อ
ขอน้ำนะขอน้ำหมด
ป๊าดเฮ้ยน้องเพิงน้องเพิงเอาเที่ยวละซ้อนบ่
อ่า
เอา น้องเพิงครับนางเอกช่องน้อยเฮา
ไหนวะ
ใส่เที่ยวละซ้อน บรรยากาศครับลมใบไว้อยู่ที่ทำการอุปคึดชาแนล เบิ่งพี่น้อง พากันเฮ็ดการบ้านแล้วก็กินบักส้มพุ่นน่ะ เบิ่งอีคิวสั่งครับ เอ้ย ดึง
แซ่บครับ
สิหมดแก้วพ่อไผ
ผู้หนึ่ง สิให้แล้วครับ มาหยังกินน้ำบ่หมอนั่นบัดตาย เผ็ดอย่างคักครับแก้วก็เบิดบัดเนาะคุยคักๆดึงกินบักเหม่าครับกินบักเหม่า
เปิดตัวจัง
อื้อหมอนั่นครับ เอ้ย
อืม
แซ่บบ่บอกพี่น้องเนี่ยแซ่บบ่บอกลุงป้านาเนี่ยแซ่บบ่
แซ่บอีหลีครับ
อีคิวแซ่บบ่คิว
แซ่บครับ
ลุงนูแซ่บบ่
แซ่บครับ
โอ้ยลุงเพิง <laughs> ส้ม <laughs> เป่าเว้าบ่ได้ครับตอนนี้ ค่าส้มหลายอยู่โอ้ย
มาแก้วมาหิวหมดละ
ไป แก้วใหม่รอบสองครับแก้วเบิดบัดนี้ รอบสองนะครับนี่แก้วแปนมิลาย คุณครับบรรยากาศ อยู่ทงอยู่ทาครับบรรยากาศให้เบิ่งครับ ที่ทำการอุปคึดครับ
ผมไม่อยากสิคุยครับพี่น้อง
เป็นจังไดเคียว
แซ่บ
แซ่บคักอยู่บ่ยิน ฮือ
ใจพอดี
สมัครปาดแม่นหยังใส่ผงชูรสบ่นั่น
แม่นครับ
มาใส่โพดใส่โพแท้ล่ะ
ไม่ของฟัง
โอ
ไม่ล้านหรอกครับ
้ เออเอาแก้วรอบสองครับแซ่บน้ำตาลบ่นั่น
แม่นครับ
ปาดโธ่
มันเดี๋ยวมัน
แม่นหยังอีกบัดนี้
อันบักพริกผงครับ
เอาน้ำมากินนะ
โอ้พริกผง
เอาน้ำมากินไง
นี่ครับเบิ
ปา
ดซองนี่เลยครับ
ดพุ่นครับเฮ็ดแก้วเฮ็ดสดๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลยครับ
ต่อไปก็ข้าวคั่วครับ
ใส่ข้าวคั่วพร้อมบ่ว่ามันจุซี้นงัวบาดนี้
นี่ครับ
ปาด ว่ามันจุซี้นงัว มาใส่คักแท้นาย
แซ่บเลยครับ
แซ่บปานนั้นบ่ อีคิวสั่งครับ
แม่น
อันนี้อีคิวสั่ง อันนี้น้องเพิงครับ อันนี้น้องโนครับ ป.6 ป.5 ป.4 เฮ็ดการบ้านแล้ว เรียงเลยครับ 4 5 6 นี่ครับ มื้อนี้
ใส่แล้วเหรอครับ ต่อไปปลาร้าครับ ปลาร้า
โอ้ ใส่ปลาร้า
โฆษณาไปให้เขาเจ้าไปซื้อ
บ่โคสอก บ่โค
บ่ต้องโฆษณาหรอกครับ
เออ เอา ปลาร้า ปาด พอแล้ว มันลวงคักแท้เนาะบัดนี้ ปาด เอาออกแน่นั่น ปลาร้านั่น เอาขวดปลาร้าออกก่อนนั่น เอา ล้างไว้
น้ำปลาน่ะ
ปาดโธ่
ใส่อยู่
แซ่บคัก นี่ครับ บรรยากาศ
มีของเด็ดเข้าไปเนาะเมนู
อิหยังล่ะ
มึงก็กลมเลยไหม
นี่
ปาด ฝูงบินต่ำตัวนั้น
อิหยัง
เด้
นี่แหม กลมๆ นี่แหม
อ๋อ
โอ้ หมากเม่าสุก
หวาน
นี่
เอาครับ เอา
น้ำปลาบ่ต้องใส่ครับ
เอา แจ่วรอบสอง แซ่บหลาย บรรยากาศครับ
สิซิมให้เบิ่งก่อนครับ แซ่บบ่แซ่บ
อื้อ เป็นไดรอบนี้
แซ่บอยู่ครับ แต่มันหวาน
โอ้
เอาซะเนี่ย
เอาโนะ คำใหญ่ๆ กันนะ เอิ้นพี่น้องมากินนำกัน มาครับ อือหือ ปาดโธ่ เบิ่งน้องคิวครับ เบิ่งน้องคิว น้องเพิงสมัครแล้วครับพุ้น เอา เบิ่งน้องคิว อื้อหือ เฮ้ย สุดยอดครับ สุดยอด บักเหม่าครับ บักเหม่า เฮ้อ เพิ่นนึ่งสมัครบาดนี้ เบิ่งน้องนุครับ น้องเพิงก็ซดเอา เอา ดึงบักเหม่าแข่งกัน อย่าว่าเข้าห้องน้ำแข่งกันเด้อ พุ้นครับ บรรยากาศเต้นอยู่พุ้น แม่นหยังบุบาดนี้ เอา ดึง พุ้น มันเผ็ดบ่หมอนั่น หมอนั่นเผ็ดบาดนี้ เฮ้อ แล่นอ้อมเฮือนแล้วบาด เรียบร้อยครับ มา เผ็ด ดึงอีก สู้เขาบาดนี้ เอา ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้
ก็เป็นอย่างไรล่ะ ก็ไปนั่ง ม่วน
ขอบคุณครับ เอา คำสุดท้ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
นี่ครับ
ใส่ กินบักเหม่าครับ
สิหูดให้เบิ่งครับ
เบิ่งครับ ป๊าด เออ ครับ บรรยากาศ ขอบคุณนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องนุ น้องคิว น้องเพิง ของไอ้ทีมงานอุปคึดชาแนลครับ มื้อนี้กินบักเหม่าครับ นี่บรรยากาศครับ นี่ครับ บรรยากาศกินเหม่า ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจ อันนี้คลิปแรกครับ ของอุปคึดชาแนล สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ